สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับสำหรับ อ่า iPhone X นะครับที่ทำตกบ่อยนะครับ มีลูกค้าถามเข้ามาหลายท่านว่าลักษณะประมาณนี้สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอได้ไหมนะครับผม ลักษณะนี้ลอกไม่ได้นะครับ อันนี้คือจอเสียไปแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจอใหม่อย่างเดียวนะครับ เกิดจากการตกกระแทกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวลอง test ตัวจอใหม่กันก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ การใช้งานจะในส่วนโหมด True Tone ยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องมีการ read ค่าจอผ่านตัว เจ ซี ก่อนนะครับ ก็การ read ค่าจอนะครับ จะใช้ตัว เจ ซี ในการ read นะครับ อันนี้จะ read ค่าเดิมก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะทำความสะอาดแล้วก็ติดซีลใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของตัวซีลนะครับ โอเคครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่านะครับว่ามีการ read ค่าแล้วก็ตัวตัว True Tone นะครับ ก็ทำงานปกติแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราประกอบเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอรุ่น iPhone X นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำตกมาแล้วก็จอเป็นเส้นสีเขียวนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ iPhone iPad MacBook นะครับโทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้หรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม